ถ้าคุณคิดว่าการเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีแต่การเรียนตามตำราเก่าๆ นั่งจดและท่องจำ ผมขอให้คุณน่ะลืมมันไปได้เลย
เพราะที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัย ราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เราให้คุณได้มากกว่า เรามีความพร้อมของทรัพยากรสนับสนุนการเรียนรู้ ได้เรียนรู้จริง ทำจริง ๆ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน อีกทั้งมีกิจกรรมพัฒนานักศึกษา ส่งเสริมความสามารถในระดับสากล เพิ่มโอกาสได้งานสูง พวกเราขอแนะนำหลักสูตรดีๆ ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีให้คุณเลือกถึง สิบห้า สาขา
อยากเป็นนักเคมี นักวิทยาศาสตร์ ต้องที่นี่เลยครับ สาขาวิชาเคมีที่จะทำให้คุณได้ทดลองจริงๆ ปฏิบัติจริงๆ กับอาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ สามารถพัฒนาความรู้ให้คุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณชอบและรักในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ เรามีสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ที่จะพัฒนาให้คุณมีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ และยังได้ออกภาคสนามทดลองเรียนรู้กันได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณอยากรู้จักโลกของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ชอบค้นคว้า ชอบทดลอง ต้องที่นี่เลยครับ สาขาวิชาจุลชีววิทยา นอกจากจะมีคณาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญคอยดูแลอย่างใกล้ชิด และยังได้ทดลองค้นคว้าด้วยตัวเอง พร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือแบบจัดเต็ม ถ้าคุณชอบตัวเลข ชอบการคิดแก้ไขปัญหา อยากเก่งคำนวณ ที่นี่สาขาวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ ตอบโจทย์เลยครับ คุณจะได้เรียนรู้แบบเจาะลึกกับอาจารย์ที่มีคุณวุฒิ และยังสร้างทางเลือกในการประกอบอาชีพที่หลากหลาย บอกเลยคณิตศาสตร์อ่ะจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อยากเป็นจปวิชาชีพ ที่นี่ตอบโจทย์เลยครับ สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เรานำหลักด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ และวิศวกรรมศาสตร์มาประยุกต์ใช้ มุ่งเน้นให้คุณมีความรู้ ความสามารถที่จะดูแลความปลอดภัย สุขภาพอนามัยของผู้ประกอบอาชีพได้อย่างชำนาญ ที่สำคัญมีตลาดแรงงานรองรับ ไม่ตกงานชัวร์มีงานทำแน่นอน ถ้าคุณเป็นคนมีจิตอาสา ชอบช่วยเหลือดูแลสุขภาพคนในสังคม แน่นอนต้องสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ เรามีหลักสูตรที่พัฒนาให้ทันสมัย สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงสาธารณสุข คุณจะได้รับการฝึกปฏิบัติ ทั้งในห้องทดลองและสถานที่จริง จนมีความรู้ความสามารถ พร้อมที่จะลุย โลกของคอมพิวเตอร์ถูกพัฒนาอย่างรวดเร็ว เราต้องตามกันให้ทัน กับสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ที่มีการเรียนการสอนทันสมัย รองรับสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคต พร้อมกับอาจารย์ที่มีความรู้และมีประสบการณ์ เฮ้ย ยิงดิ
เทคโนโลยีก้าวล้ำทันสมัยไม่มีที่สิ้นสุด เข้ามาค้นหาได้ที่สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่นี่พร้อมพัฒนาให้คุณมีความรู้รองรับยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ สามารถนำเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ ผู้ดูแลระบบเครือข่าย และอื่นอีกมากมาย สนใจเรื่องเทคโนโลยีการผลิตอาหาร นวัตกรรมแปรรูปอาหาร ต้องที่นี่ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ และการจัดการเทคโนโลยีอาหาร คุณจะได้เรียนรู้แบบเจาะลึกเรื่องอาหาร และเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ พร้อมกับมีอุปกรณ์เครื่องมือรองรับมากมาย ถ้าคุณชอบงานฝีมือ เย็บปักถักร้อย ชอบทำอาหาร อยากเป็นเชฟติดดาว ที่สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ พร้อมให้คุณมารังสรรค์อาหารใหม่ๆ และเรียนรู้การเพิ่มมูลค่าอาหารจานเด็ดอย่างมีสไตล์ กับอุปกรณ์ครัวแบบจัดเต็ม พร้อมให้คุณได้ฝึกฝีมืออย่างเต็มที่ อยากสร้างนวัตกรรมการผลิตพืชแบบใหม่ ต้องสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช คุณจะได้เรียนรู้ทุกกระบวนการเพิ่มผลผลิต สร้างผลิตภัณฑ์พืช เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเรื่องพืชพันธุ์ ความรู้แน่น ปฏิบัติได้อย่างชำนาญ ชอบเพาะปลูก รักการเกษตร ที่สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ พร้อมให้คุณได้มาเรียนรู้ทั้งในห้องปฏิบัติการและภาคสนาม มุ่งเน้นให้คุณมีความรู้ด้านการเกษตรที่หลากหลาย สามารถนำไปใช้ได้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติซัดเร็ว เอาซี่กินซี่เร็ว มา อยากเป็นวิศวกรไฟฟ้า ใช่เลย สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า เรามุ่งเน้นผลิตวิศวกรที่มีความรู้ความสามารถที่มีคุณภาพได้มาตรฐานตามข้อกำหนดของสภาวิศวกร คุณจะได้เรียนรู้อย่างครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน ออกแบบ ควบคุมการสร้าง อำนวยการใช้งาน หรือว่าจะเป็นซ่อมบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าต่างๆ บอกเลยว่าครบจบที่เดียว อยากเป็นฝ่ายควบคุม จัดการ หรือประเมินโครงการในงานอุตสาหกรรม ต้องนี่เลย สาขาวิชาวิศวกรรมการจัดการ ที่นี่คุณจะได้เรียนปฏิบัติเน้นๆ เพื่อให้คุณมีทักษะสามารถวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาทางภาคอุตสาหกรรมได้ ธุรกิจอุตสาหกรรม ปัจจุบันมาพร้อมกับเครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัย มาเรียนรู้ที่สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ที่มีเครื่องจักรและอุปกรณ์เพียบ คุณจะได้รู้ทุกกระบวนการผลิตที่เหมือนจริงในงานอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมอัตโนมัติ หรือหุ่นยนต์ในงานอุตสาหกรรม
ถึงเวลาแล้วครับที่ทุกคนจะต้องเลือกและค้นหาเส้นทางของตัวเอง
เลือกหลักสูตรที่ชอบมาเปิดประสบการณ์ค้นหาสิ่งใหม่ๆ ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
แล้ว
แล้วเจอกัน